กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเกมก็อยู่กับผมนะโปเกมอนใหม่มาอีกแล้วจ้า แม่งขยันมาซะด้วยนะฮะอันนี้ภาคใหม่ล่าสุดแน่นอนนะไม่มีใครเคยเล่นนะฮะแถมแจก VP โคตรเยอะนะฮะ VP แจก 21 VP เลยนะแล้วก็ gift code ด้วย1 gift code นะ VP 99 เนาะ ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพ เท่านั้นนะจ๊ะ นะฮะ ก็มีเกมใหญ่ๆใน store ไทยมีหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเติมเกมอะไรก็แล้วแต่เนาะตอนนี้แพ็คนิยมก็จะเป็น Honkai Star Rail ครับใครอยากเก่งน้อยเก่งมากเก่งอะไรก็ตามนี่เลยนะฮะตามที่เห็นในแพ็คนะฮะทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการแล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงวันที่ 11 นะฮะซิลเอ็มนะจะมาแล้วร้านเรารับเติมด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกครับซิลเอ็มนะฮะ แล้วก็ store ไทยใหญ่ๆก็เลือกเลยครับจะเติมเกมอะไรมีหมดนะฮะสำหรับร้านเราก็อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานก็ชาวเกมเมอร์รู้ดีนะครับผมฝากร้านไปด้วยครับสำหรับโอท็อปอัพเนี่ย มาดูนะครับผมเซิร์ฟเวอร์1ใกล้จะเต็มแล้วใครจะรอเล่นก็รอเซิร์ฟเวอร์2แล้วกันนะฮะ ใหม่กิ๊กกิ๊กเลยครับ store นอกไฟล์ APK เท่านั้นนะฮะ iOS S เอ้ย iOS อดเหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับผม ใหม่กิ๊กกิ๊กเลยนะฮะนี่ดีๆคมเอ้ยใส่ตรงนี้ได้เลยเหรอ เดี๋ยวเราผมลองใส่ดูดิ ปกติมันจะไม่ให้ใส่เร็วขนาดนี้นะ ตอนนี้มีอยู่โค้ดเดียวนะฮะ อ้าวมันไม่ขึ้น VP 99 วะ อ้าว ทำไมอ่ะ หืม เดี๋ยวนะ แปลกๆแล้ว เฮ้ยมันใส่อะไรไม่ได้เลยวะ ช่างมันฮะ เฮ้ย เราจะไปยังไงอ่ะ Friend Recommend Code คืออะไรวะ เฮ้ย ทำไมมันเข้าไม่ได้วะ Recommend Code Recommend Code อะไรวะ งงวะ ก็มีแต่ VP 99นี่แหละ ตามจริงมันต้องใส่ด้วยเหรอ เนี่ย Friend Recommended Code Recommend อะไรของมันวะ เฮ้ย เข้าไม่ได้วะเป็นไรวะ พิมพ์อะไรก็ไม่ได้ด้วย เฮ้ยมึงสร้างมาให้ใครเล่นมาเนี่ย Character name อ๋อ เราใส่ชื่อมันมีคนใส่ไปแล้วเนี่ยตั้งชื่อของเราเองก็ได้ครับง่ายๆตกใจหมดเนี่ย นะฮะ เนี่ยโอ้โหภาพสวยจัดเลยว่ะ มาถึงก็ได้ตัวกากเลยฮะ เนี่ยมันแจกอยู่แล้วเห็นไหม V21 เห็นไหมบนหัวเลยครับเข้ามาถึงมันแจก VP 21บนหัวเห็นไหมบนสุดเลย แต่เนี้ยเราจะไปรับของยังไงแล้วใส่โค้ดตรงไหนนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวรอมันสอนไปเรื่อยๆครับผม นี่ฮะของขวัญ อันนี้กากๆรับไปก่อนนะฮะ อย่างเงี้ยตั้งตัวได้สบายสำหรับคนอยากเล่นโปเกมอนเวอร์ชันที่ผมลงไป ครั้งที่แล้วก็เล่นได้นะแต่อันนี้แม่งแจกหนักกว่าว่ะ แล้วใหม่มากด้วย อันนี้ก็อัปเกรดธรรมดาเหมือนกัน เดี๋ยวผมเห็นมันแจกแบบว่าโอ้โห ตัวละครโคตรดีอ่ะ อันนี้ภาพสวยเอาเรื่องนะ ไม่รู้ว่ามี buff เผาหรือเปล่านะแต่เห็นแวบๆนี่ฮะ มีนะฮะ buff เผาแสงมืดนะฮะ ไฟ wind water มีแค่นี้พอนะไม่ใช่โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเราไม่ ดูไม่เยอะไม่ทั่วถึงอ่ะ มีแค่นี้ถือว่าเล่นง่ายนะ ก็เล่นตามที่เขาบอกไปเนาะ เฮ้ยอะไร 7,000 อุ้ยดูดิ ดูเพชรดิ 32,000ครับผม โอ้เพชรอื้อซ่าเลย ได้ตัวกากมานะผม Adventure ต่อ ภาพมันจะเนียนๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมหาทางไปรับของก่อน รับตรงไหนวะ เนี่ยภาพมาดูดิ ธรรมชาติเนียนๆดีวะ เอาละครับ เฮ้ย ไอตัวนั้นนี่ว่ะโปเตส โมเตสโมเตส คูณ2อันนี้เกม ออนไลน์นะฮะ คูณ2อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง ฝั่งขวามือนะผม อย่าเอาเรื่องว่ะ มีโอ้ยมีเลือกตัวด้วยนะฮะแล้วก็อัพตัวหลัก นี่ฮะรับไปนะผม น่าจะมีท่าไม่ตายมา ปึ๊บ คูณ2ได้แล้ว คูณ3ได้อีกคูณ4มีไหมมีคูณ3นะฮะ skip ต้องเลเวล10ก่อนถึงจะ skip ได้เอ้ยอย่างนี้ค่อยยังชั่วนะฮะ ก็จัดทีมให้มันมี buff เผาด้วยนะครับผมแล้วก็ อันนี้คือ idle เนาะรับไปกล่อง idle ได้5ใบ ไอ้เหี้ยขนาดคูณ3ยังช้าเลยวะ นี่ไงไอหมาสะกดจิตนะครับผมเฮ้ยน่ารักดีนะดูทำตัวย่อนะฮะ จำได้ไหมไอหมาสะกดจิตเนี่ย incoming อ่ะ ได้มาอีก 1,000 โอ้แจกเยอะจัดว่ะ อันนี้ก็ ตัวแท้งหลักของเรานะครับผม ลองอัพให้เต็มแล้วก็ใส่อุปกรณ์ไปก่อนนะฮะ เป็นแท้งหลัก ตอนนี้เลิกสอนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปหา วิธีใส่โค้ดแล้วก็รับของก่อนนะมี guild war ด้วยนะ อันนี้ shop สามารถ refresh ซื้อของได้อุ้ยแพงว่ะ เพชรแจกมา 30,000 ดูแต่ละอัน 20,000 ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมจะไล่หาก่อนนะฮะ โอ้โหแจกอันนี้ด้วย5ดาว อันนี้ล่ะ ยังไม่แจกครับนี่ฮะ โอ้แจกตามนี้เลยเหรอ8 วันนะครับผมเต็มเต็มเลย claim reward อันนี้อะไรอะ check in เนาะ นี่ไง VP เจอแล้ว นี่รับไป นี่ไง VP 21รับ3ตัวนี้เลยเหรอ โอ้โห ทุกคน VP 21ได้3ตัวแบบเต็มๆเนี่ยมิวทู เนคอสมา แล้วไอ้นี้ตัวนี้ โอ้โห สบายจัด VP 20มีอะไรอ่ะ อันนี้ โอ้ย แจกอีก โอ้โห กากอดอน อีกครับผม ยังไม่โคตรเยอะ เฮีย ใช้เพชรซื้อ1เพชรดูตัวละครตรึมเลยเลือกเอาจะเล่นตัวไหนเนี่ยผมนี่ แต่ว่าทุกคนก็ของฟรีรีบซื้อให้หมดเลย ตั๊กแตนก็มาเอา อันนี้อีก โอ้โธ นี่ไง เอาไอ้ขี้แตกครับนี่เลโคซ่าก็มี เลือกเล่นไม่ถูกแล้ว ต้องมานั่งแปล skill แล้วครับผมงานนี้ เอาพวกสูงๆก่อน ไอ้พวกตัวละคร VP 20 ขึ้นไปอะ ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ โอ้โหดูมันแจก เจ๊แค่ <laughs> โหดจัดเหมือนโกรธใครมา โอ้โหใครชอบดาวก็ไอแนวโปเกมอนนะเหมือนผมเนี่ย ฟินจัดเลยนะผมบอกให้ คือ VP นี่ไม่เท่าไหร่แต่ว่า VP โอ้โหแม่งแจกไอ้นั่นเลยอะ โคตรโหดแต่ละตัว อันนี้เรารับไปก่อนนะเป็นอะไรไป ให้ดูว่านี่ฮะ ไอเสือก็มีนะไอเสือ เนี่ยซื้อแค่หนึ่งเองแล้วเพชรเรายังเหลือตั้ง30,000 กว่านะฮะ สุดยอดหนังแขก สาวกโปเกมอนไม่ควรพลาดเวอร์ชันนี้ แจกเหมือนแบบเหมือนโกรธใครมาเนี่ย แจกเหมือนเรียกน้ำย่อยอ่ะ ตอนนี้จะเอาใครลงอ่ะตอนนี้ ผมจะยกเซตใหม่หมดเลยนะครับผม นี่เนี่ยผมชอบไอ้นี่เนี่ยครับผมมาได้ง่ายอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้ไม่พอ ช่างมันฮะ หนึ่งตัวละ อันนี้ไม่รู้เก่งไม่เก่งนะต้องไปอ่าน skill ดูนะ แต่ละตัวที่เราได้มาแม่งโอ้โหโคตรเทพทั้งนั้น หายไปไหนวะ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ กวางเหลียวหลังเอาไม่ใช่ <laughs> ใครวะ เลโกซ่าอันนี้ ลองแทงตัวนี้ด้วย ก็ดูพับบัฟเผาเอาแล้วกันเนี่ยเวลาลงเนี่ย ไปลอง ตะลุยไอ้พวกนี้เอาออกให้หมด เอาออกไงวะ Challenge Boss Quick Combat Launcher จัดทีมตรงไหนแล้ววะงานนี้ หรือไม่ก็อาจจะเข้าไปตรงนี้ก่อนแล้วก็จัดทีมนี่ไง ออกไปออกไปครับผมออกไป <laughs> มาครับผม อันนี้น่าจะเป็น tank damage ครับผม support sup หลัง โกดอน กับใครดีวะ เอนเต้ไหม เต้อยู่หน้า buff ไม่เข้าว่ะ นี่ไงโถ่ มือสามเลย เนี่ยไม่มีครับผม attack โอ้โหโคตรเท่ดูดิแป๊บเดียวตายนะฮะ <laughs> สุดยอดไหม มิวทู อันนี้ผมจำได้เป็นแท้งตัวแท้งข้างหน้า โอ้นี่เท่นะไอตัวดำๆของผมเนี่ย ไอตัวคู่ก็เท่ ตัวมัน ทำไมมันช้าๆวะ สุดยอดเลยอะทุกคนตั้งตัวได้ทำ2ทีมได้เลยเนี่ยเผื่อมีหงโคงหัวคอยนะ ไปเยี่ยงมือ1,400อันนี้500โอ้โหแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวรอเอาให้ถึงบอสเลย แย่โคตรเยอะแล้วตัวแต่ละตัวแม่งโคตรดีนะผม VP 21เนี่ย ตั้งตัวเล่นได้โคตรยาวเกมนี้ นี่ยังไม่ได้ปลด skill นะจะโหดขนาดไหนเอา นี่ไหลเรื่อยๆครับ นี่ ไหลเรื่อยๆเลยครับผม เอาง่ายๆคือเล่นสนุกแน่นอนนะ นี่ด็อกเตอร์บอกมีอะไรสอนจ้ะ arena เปิดจ้ะ อุ้ยอย่างนี้แม่งเลเวล21แม่งก็เจอกันแบบ ตัวเต็มๆเพียบเลยเด้ <laughs> ไอตัวดำๆตีแถวนั้นตอนลึกนะครับ แรงด้วย ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะฮะ เดี๋ยวลองลุ้น กาชาของตัวเองก่อน ดวงจะเป็นยังไง โอ้โหปลาทอง5ดาว โคตรทุเรศ5ดาวปลอมเต็มเลยฮะ สู้ตัวที่เราสู้เล่นไม่ได้หรอกนะฮะเก่งกว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันแม่งโอ้โหโคตรดีนะฮะแม่งเล่นแล้วมันจะเพลินนะฮะก็เป็นโปเกมอนเวอร์ชันใหม่ที่แจกโคตรเยอะแล้วก็ตัวละครแม่งโคตรดีนะฮะก็เอาไปเล่นกันยาวๆแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ฝากร้านเติมเกม OTOPUP ด้วยนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวต้อง OTOPUP นะจ๊ะเจอกันใหม่สวัสดีครับ